สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาตามกันต่อที่สูตรสมการปักหลักร้อยบนระยะยาวใหม่นะ งวดนี้หยิบยกสมการระยะยาวมาฝากนะคะ สูตรนี้จะเป็น 15 งวด เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 872 และ 30 แนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สูตรคำนวณที่แถบสีแดงตัวหนังสือสีขาวนำหลักร้อยคูณ2บวกหลัก10บนคูณ2บวกหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลัก10ล่างคูณ6บวก1คงที่เท่ากับ x บวก1บวก2บวก4สูตรอาจจะยาวนิดนึง แล้วตัวไหนที่อยู่ในวงเล็บเราจะคูณแล้วก็มาวางเป็นตัวบวกพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค หลักร้อยคูณ2 2 8 16บวกกับหลัก10บนคูณ2 2 7 14บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกหลัก10ล่างคูณ6 3 6 18บวกกับ1คงที่ขออนุญาตไม่คุยอย่างอื่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะบวกผิดท่านไหนที่ว่างก็รบกวนกรุณารีเช็คผลลัพธ์ตามไปด้วย6บวก4ได้10 10บวก6เป็น16 16บวก8ได้24บวก1ได้25ใส่5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8และ8บวก4เป็น12ใส่2ออกอะไรฮะ605 605และ16เราดูที่ตำแหน่งหลักร้อยอย่างเดียวนะคะไม่จะได้ไม่สับสน ถัดมาหลักร้อยคูณ2ค่ะ2 6 12นะให้มองดูด้านบนนะแถบด้านบนคือตัวที่เราจะเอามาคูณแล้วก็สูตรอยู่ตรงแถบสีแดงนะคะ2 6 12บวกกับหลัก10บนคูณ2 0คูณ2ได้0บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 5 15บวกหลัก10ล่างคูณ6ค่ะ1บวก6 1คูณ6ได้6บวกกับ1คงที่ปิดท้าย2บวก5ได้7 7บวก6เป็น13 13บวก1เป็น14ก็ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4เป็น11ใส่1ออก530และ62 530และ62เลข5มาตำแหน่งของหลักร้อยบนของงวดต่อมา ทีนี้หลักร้อยคูณ2 5 2 10บวกหลัก10บนคูณ2 3 2 6บวกหลักหน่วยบนคูณ3 0คูณ3ได้0บวกหลัก10ล่างคูณ2นะคะบวกหลัก10ล่างคูณ6 6 6 36นะแล้วก็บวกด้วย1คงที่หลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยรวมกันนะ6บวก6เป็น12บวก1เป็น13ใส่3ค่ะ3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก4ได้10ใส่0ออกอะไรคะ4 5 3 4 5 3และ1 1ค่ะอันนี้ก็เลข4มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนของงวดถัดมา มาดูกันต่อไปตำแหน่งหลักร้อยคูณ2 4 2 8บวกหลัก10บนคูณ2 5 2 10บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 3 2 3 3 9นะบวกหลัก10ล่างคูณ6 1คูณ6ได้6อย่าลืมบวก1คงที่ด้วยนะคะตรงนี้นะ8บวก9เป็น17 17บวก6ได้23บวก1ได้24เราใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7และ7บวก4ก็เป็น11ใส่1ค่ะออก7 8 2และ6 7 7 8 2และ6 7ค่ะเลข7มาตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดต่อมา ทีนี้เรามาดูกันต่อไปของงวดถัดไปนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยคูณ2ค่ะ2 7 14พักไว้ บวกหลัก10บนคูณ2 2 8 16บวกหลักหน่วยบนคูณ3นะคะ3 2 6บวกกับหลัก10ล่างคูณ6 6 6 36แล้วก็บวกได้1คงที่4บวก6ได้10 10บวก6เป็น16 16บวก6ได้22บวก1ได้23ใส่3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6และ6บวก4ได้10ใส่0เอาอะไรคะ4 7 8และ9 1 4 7 8และ9 1นะเลข4ก็มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดถัดมาทีนี้เรามาดูกันต่อไปหลักร้อยคูณ2เนาะ4 2 8นะบวกกับหลัก10บนคูณ2 2 7 14บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 8 24บวกกับหลัก10ล่างคูณ6นะ9 6 54บวกกับ1คงที่ทีนี้คุณก็ดูหลักหน่วยรวมกัน8บวก4เป็น12 12บวก4ก็เป็น16 16บวก4ที่20บวก1ได้21เราใส่1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4และ4บวก4ได้8ถัดมาออกอะไรคะ8 1 2และ4 6 8 1 2และ4 6มาดูหลักร้อยก็คือเลข8มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดต่อมาทีนี้เราก็เลื่อนขึ้น นะ หลักร้อยคูณ2 2 8 16บวกหลัก10บนคูณ2 1คูณ2ได้2ตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6พักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ6นะ4 6 24บวกกับ1คงที่ปิดท้ายนะคะ6บวก2ได้8 8บวก6เป็น14 14บวก4เป็น18บวก1เป็น19ใส่9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2และ2บวก4ก็ได้6ค่ะออกอะไรคะ202และ66 202และ66เลข2มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดต่อมา ทีนี้เรามาดูกันต่อไปตำแหน่งหลักร้อยคูณ2นะ224ดิฉันพักไว้บวกหลัก10บนคูณ2 0คูณ2ก็ได้0บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6พักไว้บวกกับหลัก10ล่างคูณ6นะคะ6 6 36แล้วก็บวก1คงที่นะ4บวก6ได้10 10บวก6เป็น16บวก1เป็น17ดิฉันใส่7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0และ0บวก4ได้4ค่ะเนาะ ออกอะไร4 4 6และ4 4ทีนี้เราดูหลักร้อยก็คือเลข4น่าจะได้มาครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะน้องเจ้านะคะ ทีนี้ดิฉันก็มาดูของงวดถัดมานะคะท่านผู้ชม รับดูรับชมรับฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณเนาะหลักร้อยคูณ2นะ428วางไว้บวกหลัก10บน ให้เหลือบดูด้านบนนะคะตำแหน่งที่คูณนะคะเสร็จแล้วก็แถบสีแดงก็จะเป็นสูตรคูณ อันนี้ 428 บวกหลัก 10 บนคูณ 2 เหมือนกันก็คือ 428 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ 3 3 6 18 บวกหลัก 10 ล่างคูณ 6 4 6 24 บวกกับ 1 คงที่8บวก8บวก8เท่ากับ 8 3 ตัว หลัก 10 เราไม่มอง 3 8 24 24บวก4ได้ 28 28บวก1ได้ 29 นะ ใส่ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก4ได้ 6 ค่ะ ออกอะไรคะ 951 และ 63 951 และ 63 นะ เลข 9 มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนของงวดถัดมา มาดูกันต่อหลักร้อยคูณ2 2 9 18 พักไว้ บวกหลัก 10 บนคูณ2 5 2 10 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 1คูณ3ได้ 3 บวกหลัก 10 ล่างคูณ6 6 6 36 แล้วก็บวก 1 คงที่นะ 8บวก3ได้ 11 11บวก6ก็ได้ 17 17บวก1ได้ 18 ใส่ 8 8บวก1ได้ 9 9บวก2ก็เป็น 11 ใส่ 1 1บวก4ได้ 5 ออกอะไรคะ 990 และ 14 990 และ 14 เลข 9 มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดถัดมา ทีนี้เราก็มาตามดูกันต่อเนาะตำแหน่งหลักร้อยคูณ2 2 9 18 เราพักไว้ บวกหลัก 10 บนคูณ2 2 9 18 เช่นกัน บวกหลักหน่วยบนคูณ3 0คูณอะไรก็ได้ 0 บวกหลัก 10 ล่างคูณ6 1คูณ6ได้ 6 บวก 1 คงที่นะคะ8บวก8เป็น 16 16บวก6ได้ 22 22บวก1ได้ 23 ใส่ 3 3บวก1ได้ 4 4บวก2ได้ 6 และ 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0อันนี้มาดูของงวดต่อมานะคะ รางวัล3ตัวออก 097 097 2 ตัวล่างออก 91 สมการเลข 0 มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน หลักร้อยบนระยะยาวคำนวณต่อ 0คูณ2หลักร้อยคูณ2 0คูณ2ได้ 0 พักไว้ บวกหลัก 10 บนคูณ9 2 9 18 บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3นะคะ3 7 21 บวกหลัก 10 ล่างคูณ6 9 6 54 แล้วก็บวก 1 คงที่ 8บวก1ได้ 9 9 บวกกับ 4 บวกกับ 1 ก็ได้ 14 นะคะใช่ไหม14 ใส่ 4 4บวก1ได้ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก4เป็น 11 เราใส่ 1 ได้ผลลัพธ์ของสมการสูตรดังนี้ ออก 7 5 7 และ 8 5 7 5 7 และ 8 5 นะคะ อาจจะมีมาหลักอื่นบ้างประปรายนะ เราก็มองเฉพาะหลักร้อย เพราะว่าคือสูตรคำนวณหลักร้อยนะคะ เขาไม่ได้เดินในหลักอื่นในทุกงวด แต่ว่าอันนี้อดีตก็คือย้อนหลังสถิติกลับไปมาหลักร้อย แต่อนาคตเราก็ไม่ทราบนะ ปัจจุบันเราก็กำลังคำนวณก็ทำให้ดีที่สุดนะคะแม่นะคะว่า คำพูดคำจานะคะ <laughs> คุณนะ ดิฉันก็พูดไปดิฉันก็จะหัวเราะขำๆตัวเองไปเหมือนกัน หลักร้อยคูณ2 2 7 14บวกหลักสิบบนคูณ2 5 2 10บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกกับหลักสิบล่างคูณ6 8 6 54บวกกับ1คงที่เนาะอย่าไปเครียดอะไรมากมายใช่ไหมกับชีวิตใช่ไหมคะคุณผู้ชม เครียดไปก็ไร้ประโยชน์นะผ่านมาผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเราก็ทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตไม่ต้องไปคิดถึง อนาคตมากมายถ้าปัจจุบันดีอนาคตก็ดี นะ ปัจจุบันดิฉันก็ดีสุดๆแล้วค่ะนะคะ บาง จังหวะของชีวิตเราอาจจะคิดอย่างนั้นนะ มันยังไม่ได้เลยค่ะ คือประกอบของเหตุกับผลมันไม่สอดคล้องกันนะคะ ก็คือเราอาจจะทำดียังไม่พอนะยังไม่ถึงจุดนะ <laughs> ยังไม่ถึงเป้าเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไป4บวก1ได้5 5บวก4ได้9 9บวก1ได้10ใส่0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก2ได้3และ3บวก4ก็ได้7นะออกอะไรคะท่านผู้ชมนะคะโม้ทีเดียวนะคะผิดเลยนะ2 7 14บวกกับ5 2 10บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกหลัก10ล่างคูณ6 8 6 54นะคะ บวกกับ1คงที่4บวก1ได้5เนาะ5บวก4ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2เอ๊ะคุณผู้ชมดิฉันเขียนอะไรผิดหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ รอดิฉันหน่อยนะ โอ้คุณผู้ชม8 6 48นะคะ8 6 54นะคะผิดตรงนี้นะคะ8 6 4 เอาคุณอย่าถือสานะเอาคนเราก็ต้องแก่ตามวัยนะคะ จะว่าเราเฒ่าเราอะไรก็เรื่องนะคะทุกคนเราผ่านต้องถึงวัยนั้นอยู่แล้วนะคะไม่ซีเรียสนะคะแต่ เราก็ เต่งตึงอยู่นะคะ ก็จะมีหมอช่วยเป็นบางครั้งนะคะ จริงไหม ดิฉันก็ไม่ได้ว่าดิฉันนี่ความคิดธรรมดานะคุณผู้ชม แต่ว่าอะไรที่เจ็บๆดิฉันก็จะไม่ค่อยอยากทำ แต่ถ้าความคิดธรรมดาของดิฉันคือว่า ถ้าใครไปทำหน้าทำตาทำผมทำเผ้าทำจมูกทำอะไรเงี้ย หรือเรื่องของศัลยกรรมเนี่ยมันคือสิทธิส่วนบุคคล เขาทำก็เรื่องของเขาดิฉันคิดตัวดิฉันคิดนะ คิดว่า ตอนที่ดิฉันไม่ทำ เพราะว่าดิฉันไม่มี <laughs> ความจริงก็อยากสวยแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะ ความจริงอ่ะ ดิฉันที่เห็นเขาไป พวกแบบ ยกเลยนะ แบบสวยเด้งเลยนะ อยากนะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ทำ เพราะว่าอะไรรู้ไหม กลัวเจ็บ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 8 เป็น 13 บวก 1 เป็น 14 ใส่ 4 นะคะ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 และ 7 บวก 4 เป็น 11 ใส่ 1 ออก 5 5 ออก 5 4 4 และ 8 9 นะ เลข 5 มาตำแหน่งของหลักร้อยบน ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไป 5 2 10 หลักร้อยคูณ2 บวกหลัก 10 บนคูณ2 4 2 8 บวกหลักหน่วยบนคูณ3 4 3 12 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ2นะคะ 2 6 12 หลัก 10 ล่างคูณ6นะ 8 6 48 บวกกับ 1 คงที่นะ ดังนั้น 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 8 เป็น 18 บวก 1 เป็น 19 ใส่ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 และ 2 บวก 4 ได้ 6 ทบทวนนะคะ 5 2 10 บวกกับ 4 2 8 บวกกับ 4 3 12 บวกกับ 8 6 48 บวก 1 นะ 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 8 เป็น 18 บวก 1 เป็น 19 ใส่ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 และ 2 บวก 4 ได้ 6 อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของการพิจารณาตามสูตรสมการ ไม่อาจทราบว่าสูตรดังกล่าวจะเดินหรือไม่แต่เป็นสูตรระยะยาวเนาะ หลักร้อยคูณ2บวกหลัก 10 บนคูณ2บวกกับหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลัก 10 ล่างคูณ6บวก1คงที่เท่ากับ x บวก1บวก2บวก4นะคะ Capture ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ